เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สำรวจและแก้ไขระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การฝึกอบรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำเสียให้กลุ่มบุคคลทั่วไปของเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่บุกตรวจค้นลานชนวัวกลางงานปีใหม่ม้งหลังมีผู้ร้องเรียนเรื่องการลักลอบการเล่นพนันวัวชน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ การฝึกอบรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำเสียให้กลุ่มบุคคลทั่วไปของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีสังกัดเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเดินทางไปเป็นประธานในการเปิดโครงการประชาสัมพันธ์การฝึกอบรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำเสียให้กลุ่มบุคคลทั่วไปของเทศบาลนครแม่สอดโดยมีผู้อำนวยการกองช่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนและน้องๆนักเรียนเข้าร่วมรับการฝึกอบรมในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คน ตามที่องค์การจัดการน้ำเสียได้ร่วมมือกับเทศบาลนครแม่สอดจัดทำข้อตกลงร่วมในการบริหารจัดการระบบน้ำเสียอย่างเต็มรูปแบบเพื่อพัฒนาให้ระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครแม่สอดมีประสิทธิภาพสูงสุดจึงได้จัดทำทั้งในด้านเทคนิคการบำบัดน้ำเสียและสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนและเยาวชนเพื่อปลูกฝังให้ประชาชนและเยาวชน ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการน้ำเสีย และร่วมกันรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมทางน้ำของเทศบาลนครแม่สอด โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความผูกพันเป็นเครือข่ายสิ่งแวดล้อม และมีทัศนคติที่ดี ต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการบำบัดน้ำเสียอย่างยั่งยืน เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สำรวจและแก้ไข ระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ช่วงค่ำของวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี นำฝ่ายกองช่างเทศบาลนครแม่สอด หน่วยป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ออกตรวจดูแลไฟฟ้าส่องสว่าง ทางในเขตเทศบาลที่ดับ หรือมีปัญหา โดยได้เร่งทำการแก้ไขให้ใช้การได้ โดยเริ่มจากบริเวณชุมชนอิสลาม ชุมชนดอนชัย ชุมชนบ้านเหนือ และชุมชนอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรในช่วงค่ำของเขตเทศบาลนครแม่สอด และได้มีการกำหนดจุดที่จะติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มเติม ในบางจุดที่สมควรจะมีแสงสว่างให้มากขึ้น โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ทุกวันพฤหัสบดี ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด สามารถแจ้งเรื่องไฟฟ้าขัดข้องได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง หก ห้า แปด ห้า นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับในช่วงนี้นะครับและเวลานี้นะครับเทศบาลนครแม่สอดได้ออกทำการซ่อม ไฟนะครับที่เสียนะครับเพื่อให้การสัญจรผ่านไปมาของพ่อแม่พี่น้องสะดวกยิ่งขึ้นและมีความปลอดภัยนะครับ ทางเทศบาลนครแม่สอดซึ่ง ผมได้ดูแล เกี่ยวกับ ไฟฟ้าถนนหนทางนะครับ ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับณปัจจุบันนี้เรากำลังทำอยู่ที่ชุมชนอิสลามนะครับ เราจะดำเนินการออกตรวจในพื้นที่ทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับของทุกๆเดือนนะครับเราจะได้ดำเนินการให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีความปลอดภัยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าดับตรงนั้นตรงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ช่วยเป็นหูเป็นตาและบอกกล่าวนะครับเราจะได้ช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเรานะครับขอบคุณครับท่านที่ จะแจ้งนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าดับนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง หก ห้า แปด ห้านะครับที่รองกุลเครือวีระนะครับจะได้รับข้อมูลและจะได้ดำเนินการแก้ไขให้โดยด่วนนะครับขอบคุณครับ
อำเภอแม่สอดจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมกราคม ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หอประชุมอำเภอแม่สอด นายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีระเบียบวาระก่อนการประชุมเป็นการประดับเหรียญจากวิทยาลัยกรมการปกครองให้แก่ นายสุเมฆมหาวัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่กุ ที่ได้ผ่านการศึกษาอบรมหลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน และการมอบหนังสือสำคัญเพื่อแสดงหลักฐาน การเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ จากนั้นเป็นระเบียบวาระการประชุมเรื่อง การรักษาความสงบเรียบร้อยของตำบลและหมู่บ้าน กรณีแรงงานต่างด้าวหรือหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เนื่องด้วยกรมการปกครองแจ้งว่า ปัจจุบันการกระทำความผิดในลักษณะอุกฉกรรจ์เกิดขึ้น ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือแรงงานต่างด้าว หรือผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เมื่อกระทำความผิดแล้ว จะหลบหนีออกนอกประเทศ ทำให้ไม่สามารถนำผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของฝ่ายปกครอง และตำรวจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงขอกำชับผู้ใหญ่บ้านสอดส่องดูแล เยี่ยมเยือนราษฎรในพื้นที่ เพื่อสังเกตพฤติการของบุคคล พร้อมทั้งหาข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่ และช่องทางการเดินทางเข้าออกตามธรรมชาติ ซึ่งใช้หลบหนีออกนอกประเทศของแรงงานต่างด้าว กรณีตำบล หมู่บ้าน ตามแนวชายแดน หรือในพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ให้ดำเนินการเพิ่มเติมเช่น การจัดเวรยาม การตั้งจุดสกัดหรือประสาน และปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานพื้นที่อย่างใกล้ชิด หากพบการกระทำความผิดกฎหมายเกิดขึ้นในพื้นที่ ให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าระงับเหตุ และจับกุมผู้กระทำความผิด แล้วรายงานให้นายอำเภอทราบโดยทันที โรงพยาบาลแม่สอด อบรมฟื้นฟูความรู้ประจำปีด้านการป้องกัน และควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลสำหรับพนักงานช่วยเหลือคนไข้ และพนักงานทั่วไปค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลสำหรับพนักงานช่วยเหลือคนไข้และพนักงานทั่วไป โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในหอผู้ป่วย หน่วยงานต่างๆของโรงพยาบาลแม่สอด ศูนย์สุขภาพชุมชนและโรงพยาบาลชุมชนในเครือข่ายจำนวน สองร้อย คน โดยจัดเป็นสองรุ่น รุ่นละหนึ่งวัน นางสาวพนิดากาวินำหัวหน้าพยาบาลกล่าวว่า การดำเนินงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลให้บรรลุเป้าหมายนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่ายและทุกระดับ ซึ่งรวมถึงพนักงานช่วยเหลือคนไข้และพนักงานทั่วไป บุคลากรกลุ่มนี้มีหน้าที่หลักในการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้พร้อมใช้ และมีความปลอดภัย รวมถึงการดูแลความสะอาดของสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ให้เหมาะสมต่อการดูแลผู้ป่วย ผลจากการนิเทศเชิงรุกหน้างาน พบปัญหาการปฏิบัติตามหลักการป้องกันการติดเชื้อที่ไม่ถูกต้องหลายประการ และมีความหลากหลายในการปฏิบัติ สร้างความสับสน และไม่เป็นแนวทางเดียวกันทั้งโรงพยาบาล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้และประสบการณ์ในการทำงานของแต่ละบุคคล ดังนั้น งานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล จึงได้จัดโครงการอบรมฟื้นฟูความรู้ประจำปี ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลสำหรับพนักงานช่วยเหลือคนไข้ และพนักงานทั่วไปขึ้น ภายใต้แนวคิด การปฏิบัติที่เป็นปัญหาในการป้องกัน และควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า การป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล เป็นสิ่งที่บุคลากรในทีมสุขภาพทุกคน ต้องให้ความสำคัญและตระหนักอยู่เสมอ เพราะในการทำงานจะต้องใช้หลักการป้องกันการติดเชื้อแฝงอยู่ ในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติงาน การติดเชื้อในโรงพยาบาลเป็นผลลัพธ์ทางด้านลบ ที่บ่งบอกถึงคุณภาพการรักษาของโรงพยาบาล หากผู้ปฏิบัติขาดความรู้ และละเลยการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่กำหนดไว้ ก็จะส่งผลเสียต่อทั้งตัวผู้ป่วยและบุคลากร ทำให้ผู้ป่วยเกิดการติดเชื้อจากการรับบริการ หรือบุคลากร อาจเกิดการติดเชื้อจากการปฏิบัติงาน การอบรมในครั้งนี้ จึงเป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากร ให้มีความรู้ ความเข้าใจในแนวทาง และวิธีปฏิบัติต่างๆ ในการป้องกัน และควบคุมการติดเชื้อ โดยคาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรม จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดความปลอดภัย ต่อทั้งตัวผู้ป่วยและบุคลากรผู้ให้บริการ เจ้าหน้าที่บุกตรวจลานชนวัวกลางงานปีใหม่ม้ง หลังมีผู้ร้องเรียนเรื่องการลักลอบเล่นการพนันวัวชนค่ะ เจ้าหน้าที่บุกค้นลานวัวชนปีใหม่ม้งแม่สอด เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากสนที่กำลังบุกตรวจสอบลานชนวัวกลางงานปีใหม่ม้ง สั่งรื้อรั้วออก ยุติการแข่งขันชนวัวกลางคัน ป้องกันการลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมาย แต่ให้แข่งวัวสวยงามแทน เป็นเหตุให้มวลชนบางส่วนไม่พอใจ รวมตัวกดดันให้เจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ต้องเปิดเจรจากันโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากนำกำลังหลายสิบนายเข้าตรวจสอบลานกิจกรรมในงานประเพณีวัฒนธรรมปีใหม่ม้งหมู่ที่สิบบ้านเจดีโคอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังได้รับการร้องเรียนว่าอาจจะมีการแอบลักลอบเล่นการพนันวัวชนเมื่อกำลังเจ้าหน้าที่ไปถึงพบกลุ่มมวลชนมากกว่า หนึ่งพัน คนต่างจับกลุ่มและเตรียมพร้อมจะเปิดชนวัวขนาดใหญ่หลายสิบตัวจนเจ้าหน้าที่พร้อมกับผู้นำท้องถิ่นของหมู่บ้านต้องสั่งให้งดกิจกรรมทั้งหมดเป็นการชั่วคราวเพื่อทำการตรวจสอบทำให้กลุ่มมวลชนจำนวนมากไม่พอใจรวมตัวกดดันเจ้าหน้าที่ให้ออกจากพื้นที่จนตัวแทนผู้จัดงานและเจ้าหน้าที่จึงเปิดเจรจากันที่ข้างสนามวัวชนด้วยความตึงเครียดเนื่องจากชาวบ้านต้องการให้มีการจัดแข่งวัวชนตามปกติแต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตกระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงมีข้อสรุปร่วมกันคือฝ่ายเจ้าหน้าที่ขอให้ผู้จัดแข่งวัวชนรื้อแผงรั้วสังกะสีที่ใช้ปิดล้อมสนามวัวชนออกทั้งหมดเพื่อง่ายต่อการมองเห็นและตรวจสอบแต่ไม่อนุญาตให้มีการแข่งวัวชนเนื่องจากสุ่มเสี่ยงต่อการลักลอบเล่นการพนันแต่ให้เปลี่ยนไปเป็นการให้จัดแข่งขันวัวสวยงามแทนการชนวัวเหมือนทุกปีจนชาวบ้านบางส่วนพอใจแต่ก็มีบางส่วนที่ตั้งใจมาชนวัวก็ยังไม่พอใจอย่างไรก็ตามในที่สุดผู้จัดก็ได้รื้อแผงกั้นโดยรอบสนามออกทั้งหมดและทำการแข่งขันวัวสวยงามแทนท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดจนจบงานเจ้าหน้าที่และชาวบ้านต่างแยกย้ายกันกลับบ้านโดยไม่มีเหตุการณ์บานปลายแต่อย่างใดทั้งนี้ในเขตอำเภอแม่สอดและอำเภอข้างเคียงมีการจัดงานประเพณีปีใหม่ม้งพร้อมกับเปิดลานชนวัวเป็นประจำทุกปีแต่ปัญหาในหลายปีที่ผ่านมาพบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันตั้งแต่ราคาหลักแสนถึงหลักล้านจนเจ้าหน้าที่ต้องทำการตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มนักพนันแอบใช้กิจกรรมประเพณีดังกล่าวลักลอบเล่นการพนัน หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ